สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาปักชำกิ่งชะอมค่ะ ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการทดลองปักชำกิ่งชะอมดูนะคะ ก็วันนี้จะทำ2วิธีค่ะ วิธีแรกก็จะซื้อดินนะคะ ซื้อดินที่เขาผสมแล้วนะคะ มาลองชำดูนะคะ แล้วก็วิธีที่2ก็จะใช้ดินผสมทรายค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
เราจะเลือกกิ่งที่ไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ แล้วก็ตัดตรงใต้ตาของชะอมเพื่อที่จะให้รากเขาออกตรงตานะคะเพื่อนๆ ขอบอกกับเพื่อนๆตรงๆเลยนะคะว่านี่ก็เป็นการทดลองชำกิ่งชะอมครั้งแรกของเราค่ะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกรากหรือเปล่านะคะ เราจะใส่กะปิ แล้วก็น้ำผสมกันแช่กิ่งชะอมนะคะเพื่อนๆ ตามใน YouTube ที่เขาสอนมาเลยค่ะ ก็ได้ผลไม่ได้ผลยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามรอดูนะคะ อีก1เดือนนะคะ และนี่ก็จะเป็นวิธีทดลองชำวิธีแรกของเรานะคะ คือเราจะใช้ดินที่ซื้อมานะคะ ดินที่เขาผสมแล้วนะคะ เอามาชำดูค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็จะลองชำกิ่งชะพลูด้วยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การทดลองชำกิ่งชะอมวิธีแรกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ คอยลุ้นดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่2กันเลยนะคะ ทดลองชำกิ่งชะอมแบบที่2ของเราก็แช่น้ำกะปิเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะเร่งรากนะคะ ตามที่อาจารย์ใน YouTube ท่านสอนนะคะ แล้วเราก็จะเอามาชำในกระถางเดียวกันค่ะ คือใช้ดินผสมทรายนะคะ ล้วนๆเลยค่ะ ก็จะชำในกระถางเดียวกันนะคะ เราจะใช้มือเขี่ยดินกบเอานะคะ เราไม่กล้าปักกิ่งชะอมโดยตรงค่ะ เพราะว่ากลัวกิ่งชะอมได้รับความเสียหายนะคะ ก็ปักเข้าไปประมาณ2ข้อมือนะคะปักกิ่งชะอมเสร็จแล้วเราก็จะคลุมด้วยถุงพลาสติกนะคะ กันลมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใน YouTube ดูมานะคะ เขาทำแบบนี้เราก็จะทำแบบนี้ดูนะคะ คลุมถุงพลาสติกเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอีกเดือนนึงรอลุ้นดูนะคะเพื่อนๆ ส่วนทางนี้สามีก็กำลังเตรียม แปลงผักให้เราปลูก ผักกาดเขียวปลีค่ะ
うん。
เราจะปลูกผักกาดเขียวปลีไว้ดองค่ะเพื่อนๆ มาดูต้นกระถินของเราบ้างดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็ออกฝักแล้วนะคะ ดกมากๆเลยค่ะ ฝักแบบ ออกเกือบทุกกิ่งเลยค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้กินฝักแก่ไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ปลาย ตุลาแล้วนะคะ ปลายเดือนตุลาแล้วค่ะ ถ้าไม่ทันได้กินฝักแก่ก็ จะเอาฝักอ่อนไปกินกับส้มตำ กินกับแจ่วก็อร่อยนะคะ โอ้ยดูค่ะเพื่อนๆสะออนมากๆเลยนะคะ ดกจริงๆเลยค่ะ มะละกอในกระถางของเราก็ได้กินไปแล้วลูกนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีกหน่อยก็จะลองเอาไปตำดูค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นข่านะคะ ข่าไทยของเราค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะขุดไปไว้ในบ้านแล้วค่ะ อันนี้เป็นกะหล่ำปมค่ะ เอาไว้ตำส้มตำอร่อยมากๆนะคะ อร่อยกว่ามะละกออีกค่ะ จริงๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
หลุมหนึ่ง 3 ต้น
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ